สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็พามาดูก้าผักสลัดค่ะ ที่จ๋าลงถาดหลุมไว้นะคะ ลงถาดหลุมไว้ได้กี่วันแล้วอะ4 วัน 4 วันแล้วค่ะ ก็อยู่ใต้สแลนนะคะโรงเรือนบ้านย่าจ๋านะคะ โรงเรือนเป็นสแลน ที่ย่าจ๋าแบบ ฝนทะลุฝนผ่านได้ โรงเรือนพังๆเก่าๆผุๆพังๆของย่าจ๋านะคะ ยังไม่ได้ซ่อมหรอกเพราะว่าย่าจ๋าก็มีโครงการ ก็คือบูอยู่อย่างนี้ไปก่อนโครงการถ้ารื้อออกมาแล้วก็เราคงจะได้กลับต่างจังหวัดแล้วแหละ ก็อัปเดตก้าผักสลัดนะคะ ก็เจอฝน ไปวันที่สองที่วันแรกสิ คืนแรกพอคืนที่สองเจอฝน ก็มีอันนี้ ก็แทบไม่เสียหาย มีบางหลุมที่ตายไปก็มีนะคะ ก็ย่าจ๋าก็ปลูกก็ไม่ใช่ว่าจะรอด ทุกต้นในหลุมเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีตายไป บางครั้งเราอาจจะมือหนัก ทำรากหัก หรือว่าลำต้นเขาหัก แล้วเนี่ยบางทีก็เจอฝนกระแทกลงมา ต้นไหนเขาแข็งแรงเขาก็จะรอดค่ะ เนี่ยมันหลุมนี้ถาดเนี้ยก็คือเนี่ยตายไปก็เยอะนะคะ คือลำต้นเขาหักรากเขาหัก บางครั้งเราถอนออกมา ถึงบอกว่า ทำพวกเนี้ยต้องใจเย็น ถ้ารีบร้อนมันก็จะมีความเสียหายตอนที่มาลงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นคอร์สนะคะ ดูใบแล้วน่าจะเป็นดูทรงใบแล้ว น่าจะเป็น green cos มันรวมค่ะตรงนั้น มันก็จะมีหลุมที่รอดหลุมที่ตาย ก็มีงามอันนี้นะฟินเล่ อันนี้ก็มีน่าจะเป็นคอร์สด้วยค่ะ รวมกันค่ะ มันมีเห็นไหมคะว่าถาด ที่เป็นเนี่ย ดินเขายุบอ่ะก็จะเป็นฝนเจอฝน อันนี้ก็ใช่ค่ะ ก็มีหลุมถาดหนึ่งก็ไม่100%นะคะ ก็มีสัก 80-90% 90% ถาดนี้ก็โอเคค่ะ อันนี้เกือบเต็ม100นะคะ อันนี้ 99% จะให้ดู อันนี้หนักหน่อยค่ะ เจอฝนรวมกันเม็ดใหญ่ลงมา ต้นตายหมดค่ะ ตรงเนี้ย หายหมดเลย ตายด้วยเนี่ย เยอะเลย ฝนฉ่ำเยอะ น้ำฉ่ำเยอะ รดน้ำเยอะ เขาก็ เนี่ยค่ะ เน่าตายนะคะ อันนี้ค่ะ คือโคนเน่า เห็นไหมคะ รากเน่า ตาย เจอฝนหนักแล้วบางอุ้ยเนี่ย ตรงเนี้ย ย่าจ๋าก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรเขามาขุด แต่ย่าจ๋าจะเอา ไอ้นี่มาลงค่ะ ย่าจ๋าจะเอา ไม้มาดันเขาลงนะคะ อันนี้ก็คือ เหมือนมันมีตัว กบหรือตัวอะไรไม่รู้เนี่ยค่ะ เนี่ยเอาลงไป เหมือนเขาชอบมา มันเย็นเนาะ มันเย็นแล้วเขาก็ชอบมา ขุด มาขุดหลุม แล้วก็เข้าไปอยู่เย็นๆนะคะ ย่าจ๋าก็เอาดันลงไปอย่างเงี้ยรอดค่ะไม่ตาย มันรู้สึกว่าเป็นแบบนี้มาหลายวันแล้วย่าจ๋าไม่ได้ แล้วเขา เมื่อเช้าย่าจ๋ามาเจอวันนี้ค่ะเขามาขุดเหมือนกันตัวอึ่งอ่างหรือตัวอะไรสักอย่างเลยค่ะ กบหรืออึ่งอ่างไอ้อึ่งอ่างเขาชอบมามุดตัวอยู่ในหลุมเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเขาขุดแบบเนี้ยอยู่ นะคะมาอัปเดตกล้าผักสลัดนะคะเต็ม ยังเหลืออีก2กระปุกนะคะ2กระปุก ถาดหลุมหมดค่ะเดี๋ยวจ๋าต้องเคลียร์ถาดหลุมก่อน แล้วอัปเดตโปร่งฟ้านะคะโปร่งฟ้าของเจ๊จ๋าที่ขยายไว้นะคะ เนี่ยค่ะก็งามค่ะเขียวอ่อนๆคือใบใหม่เขาแตกออกมาเขาจะเป็นเขียวอ่อน อันนี้ใบที่เขาแตกมานานแล้วเขาก็จะเขียวเข้มอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้กระถางนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ค่ะกระถางนี้กระถางนั้นสวยมากสีกลางๆทางนั้นก็สวยมากค่ะ นี่ก็ เป็น กล่องรางสีแดง ยายจ๋ายังไม่ได้ยกออกมานะคะเปปเปอร์มินต์ติดแล้วค่ะต้องยกออกมาโดนแดดแล้ว ถ้าเราไม่ยกออกมาโดนแดดเดี๋ยวเขาก็จะใบเหลืองนะคะร่วงเปปเปอร์มินต์นะคะ ก็ผักแพรวยายจ๋าตรงนู้นนะคะก็อัปเดต กล้าผักของยายจ๋า มุมกว้าง นะคะโรงเรือนกล้าผักเต็มเลย กล้าผักนะคะเยอะเลย ยายจ๋าตอนนี้ก็ ฝั่งนี้ก็เป็นเลดปัตตาเวียนะคะแดงๆ กำลังงามยายจ๋าไม่มีดินผสม ยายจ๋าทยอยตัดยังไม่เป็นระเบียบนะคะตอนนี้คือ ยายจ๋าตัดทุกวันในกระถางค่ะเมื่อวานก็ตัดไปกินยายจ๋ายังไม่จัดระเบียบเลยค่ะชั้นวางก็ยังว่างโบเบอยู่ ยังว่างโบเบแบบหลงเหลงไม่เต็มนะคะ อันนี้ก้ากระหล่ำปียายจ๋า ก้ากระหล่ำปี อันนี้ก็เปปเปอร์มินต์ค่ะที่ชำในกระถางงามดีไหมคะ เนี่ยงามดีค่ะ เริ่มมีเพี้ยแล้วค่ะ มีเพี้ยเจอเล็กๆน้อยๆอ่ะยายจ๋าก็จะเอามือบี้ออกเงี้ยค่ะ บี้ออกเลย นะคะก็ประมาณนี้เลยเปปเปอร์มินต์สวยค่ะ ถ้าเจอแดดอ่อนๆอันนี้ก็ butterhead นะคะ butterhead อันนี้ Swiss chard ค่ะ ก้านขาวขาวเขียวนะคะรอดจากหนอนมาก็มีรูพุนหนอนกินตลอดแล้วค่ะ ยายจ๋าก็จับอยู่เรื่อยเจอตลอดเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยหนอน นี่ค่ะหนอน มาไข่ไว้เป็นใยๆนะคะเจออย่างเงี้ยต้องรีบเอาออกเลยเนี่ยมดกับหนอน เนี่ยค่ะไข่หนอน เขาจะมาวางไข่ใต้ใบสวิตชาร์จอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาออก ทำ เจอก็เอาออกแต่ใบเนี้ยพุนเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงผัก
12 ถุงทั้งหมดได้ไหม
ต้ นค่ะ เนี่ยค่ะ แปลงผักกาดหอมอิตาลีไม่ค่อยงามนะคะเพราะว่าแต่อันนี้เราปลูกผักกาดหอมเราปลูกผักสลัดเราก็มีมะระขี้นกกินนะคะย่าจ๋าเสียดายของก็เอาไว้ค่ะเดี๋ยวย่าจ๋าจะตำน้ำพริกละกินมะระขี้นก พอเราถอนออกผักก็จะงามนะคะ เหมือนเดิม อันนี้ค่ะ green cos mini green cos นะคะ มันก็จะมีที่โบย่าจ๋าไม่ซ่อมนะคะก็คือมันมีตายไปบ้างมันก็ไม่ได้เต็มแปลงทุกอันนะคะ ก็ mini green cos นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดค่ะตัดหมดนี่เลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น Red ปัตตาเวียกับมะระขี้นกถ้าย่าจ๋าเอามะระขี้นกออกนะคะจะดูแดงเต็มแปลงเดี๋ยวมาดูกันนะคะพรุ่งนี้ย่าจ๋า จะเคลียร์มะระขี้นกตำน้ำพริกละดูสิคะเขียวเขียวเขียวแดงแดง ผักกาดหอมอิตาลี Red ปัตตาเวียตรงนู้นนะคะ อันนี้ลงใหม่ค่ะผักกาดหอมอิตาลีก้าที่เหลือนะคะย่าจ๋าก็เสียดายก็เอามาลงไว้รอก้าผักรุ่นใหม่ ถ้าก้าผักรุ่นใหม่พอลงแปลงปุ๊บย่าจ๋าก็จะตัดพวกนี้กินเลยค่ะ จะโตไม่โตย่าจ๋าก็จะตัดต้นหอมที่อยู่ในถาดหลุมนะคะ ย่าจ๋าก็เอามาลงแปลงแล้วครึ่งหนึ่ง ก็รอก้าผักสลัด ก็เราก็มีหอมต้นหอมกินหอมแบ่ง แล้วก็ผักกาดหอมอิตาลี เนี่ยค่ะผักกาดหอมที่อยู่ในถาดหลุมเหลืออยู่แค่นี้ค่ะย่าจ๋าจะเอาลงกระถาง รอปรุงดินค่ะตอนเนี้ยแบบรู้สึกว่างานเยอะหลายอย่าง งานเยอะมากยุ่งมากเลยนะคะ ผักกาดไม่ใช่ต้นหอมแบ่งที่ปลูกในถาดหลุมนะคะเหลือแค่นี้ไอ้ส่วนที่อีกถาดหนึ่งที่ย่าจ๋าลงไปก็เอาไปลงแปลงโน้นแล้วค่ะแปลงแล้วลงแล้วนะคะ ตอนนี้ย่าจ๋าก็จะมีผักอยู่แค่นี้ อันนี้ก็จะเป็น mini green cos พรุ่งนี้ก็จะตัดพวกเขียวๆนะคะ mini green cos จะตัดออก แล้วก็ Red ปัตตาเวียคือมีก้าที่หลงเหลือแบบย่าจ๋าก็ลงผสมผสานกันไปเลยนะคะไม่ได้แยกประเภทอะไรเหลือในอะไรย่าจ๋าก็ลงไว้ ว่าตัวเองจะได้กินก็ลงไว้เลย งามไม่งามก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ย่าจ๋าก็ยัง แปลงนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์นะคะ ก็คือตากใบไม้ให้เขาแห้งไปก่อนแล้วก็จะเอากรรไกรครีมมาหนีบหนีบตัดตัด ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนผักบ้านย่าจ๋าเดี๋ยวพาดูหน้าบ้านอีกหน่อย นี่ค่ะดอกไม้สวยๆมาดูหน้าบ้าน ผักบุ้งย่าจ๋าจะตัดผักบุ้งก็ยังไม่ได้ตัดค่ะพอตัดแล้ว ไม่ค่อยงามนะคะรอบนี้เพี้ยลงค่ะ ก็กาดหอมอิตาลี กาดหอมอิตาลี กระเจี๊ยบค่ะมีกินตลอดเลยอันนี้ฝักเนี่ยเมื่อวานก็เก็บไปฝักเลิศเดี๋ยวนี้ก็เก็บค่ะ เก็บเมื่อวานฝักสองฝักวันนี้ก็สองฝักค่ะเดี๋ยวยายจ๋าก็จะตัดต้นเขาลงแล้วนะเขาสูงอันนี้ให้เขาออกให้เรากินก่อน แต่ต้นเนี้ยพอตัดลงแล้ว ตัดให้เขาแตกใหม่ก็ใส่ปุ๋ยบำรุงที่กระถางนะคะ ค่ะ ทวงเทงย่าจ๋าก็เก็บไว้กินลูกก่อน มาแล้วค่ะหนอนเขียวเริ่มมาเยอะเป็นรูเยอะละผักกาดขาวยายจ๋า เดี๋ยวยายจ๋าจะ ต้มจืดหมูสับเต้าหู้ไข่ เนี่ยค่ะก็ทำสุกี้ กิน ก็ผักกาดขาวแค่นี้ค่ะ ผักกาดขาวผักกาดหอมอิตาลี คอสก็หน้าบ้านก็เหลือแค่นี้ค่ะพรุ่งนี้ก็ตัดเคลียร์หมดค่ะ เคลียร์หมดนี่ค่ะประมาณนี้นะคะหน้าบ้านย่าจ๋า หน้าบ้านย่าจ๋า อันนี้ก็เป็นเถาบอระเพ็ดค่ะ ย่าจ๋าก็เก็บไว้ อันนี้ก็เรดแรบบิทนะคะ ก็ฟูได้แค่นี้แหละค่ะเพราะก้าเขา ไม่สมบูรณ์เนาะหรือย่าจ๋าก็ขยันต้องบำรุงด้วยน้ำหมักอีก อันนี้ก็เรดปัตตาเวียในกระถาง mini green cos ค่ะ ก็มีมิ้น มีหลายอย่างค่ะอันนี้วนมาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็กระสังนะคะ วันนั้นยำกินอร่อยมากยำใส่ใบคะน้าเคลใบหยิกด้วยค่ะ เคล ใบคะน้าเคลนะจ๋ายำใบกระสังต้นกระสังแล้วก็เคลรวมกันอร่อยมากค่ะ ก็ค่ะมาถึงหน้าบ้านอีกแล้วค่ะ ค่ะมาอัปเดตก้าผักยายจ๋านะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของยายจ๋านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจช่วงนี้ยายจ๋างานยุ่งมากค่ะเยอะบางวันแทบจะไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยคือเล่นน้อยมากแบบคนเรามันก็เคยชินนะคะ ตื่นมาก็เช็คก่อนแต่ว่ามันเล่นเยอะไม่ได้เพราะว่างานเยอะวันนี้ก็มีธุระอีกแล้วค่ะแบบ ต้องทำหน้าที่แทนแม่แทนพี่สาวนะคะ หลาน ต้องไปบ้านหลานวันนี้เขาจะมาสัมภาษณ์อะไรไม่รู้เขาขอทุนไว้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ